ลิงเจ้าซน การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีลิงตัวหนึ่งชื่อว่า เจ้าแสนซน เจ้าแสนซนเป็นลิงที่ซุกซนและชอบเล่นตลก วันหนึ่งเจ้าแสนซนกำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันเห็นช้างตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่ เจ้าแสนซนรู้สึกอยากเล่นตลกกับช้าง เจ้าแสนซนปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วโยนผลไม้ลงมาใส่หัวช้าง ช้างตกใจกลัวมันคิดว่ามีใครบางคนกำลังโจมตีมัน ช้างมองไปรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นใครช้างเริ่มโกรธมาก มันคิดว่าเจ้าแสนซนแกล้งมัน ช้างคำรามใส่เจ้าแสนซนแล้ววิ่งไล่เจ้าแสนซนไปรอบป่า เจ้าแสนซนวิ่งหนีช้างด้วยความหวาดกลัว มันวิ่งไปจนเหนื่อยหอบ ในที่สุดเจ้าแสนซนก็วิ่งไปจนมุมมันปีนขึ้นไปบนต้นไม้ ช้างพยายามปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อจับเจ้าแสนซน แต่ช้างก็ปีนขึ้นไปไม่ได้ เจ้าแสนซนมองดูช้างด้วยความสะใจ มันรู้สึกดีใจที่มันเอาชนะช้างได้อีกครั้ง แต่แล้วช้างก็เริ่มพูดว่า เจ้าแสนซนแกคิดว่าแกฉลาดมากเหรอ แกคิดว่าแกจะเอาชนะข้าได้ตลอดไปเหรอ ข้าจะบอกให้แกฟังนะข้าจะรออยู่ตรงนี้จนกว่าแกจะลงจากต้นไม้ เมื่อแกลงจากต้นไม้มาข้าจะจับแกกินเป็นอาหารแน่นอน เจ้าแสนซนฟังคำพูดของช้างแล้วก็กลัวมาก มันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี มันนั่งอยู่บนต้นไม้นานหลายวันมันเริ่มหิวและกระหายน้ำ ในที่สุดเจ้าแสนซนก็ตัดสินใจลงจากต้นไม้ มันรู้ว่ามันไม่สามารถเอาชนะช้างได้อีกต่อไป เมื่อเจ้าแสนซนลงจากต้นไม้ช้างก็จับมันกินเป็นอาหาร นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความซนไม่ได้ช่วยให้เราเอาชนะทุกสิ่งได้ เราควรคิดถึงผลลัพธ์ก่อนที่จะทำอะไร เราไม่ควรประมาท ฉันหวังว่าคุณจะชอบนิทานเรื่องนี้